สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ ผมจะมาวิเคราะห์ วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีกุมครับ คนที่เกิดราศีกุม ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ดวงชะตาชีวิตของท่านเป็นเช่นไร ในการ ดำเนินชีวิตการ ประกอบอาชีพ หน้าที่การงานธุรกิจที่ท่านได้กระทำอยู่ จะเป็นเรื่องของการเงิน ของท่านจะมีความ ราบรื่นไหลลื่นดีหรือไม่ ชีวิตความรักครอบครัว โชคลาภ หน้าที่การงานและสุขภาพของท่านเป็นเช่นไรผมก็จะมาวิเคราะห์ วิจารณ์ให้เป็นทัศนะแนวทางความรู้เรื่องดวงชะตาชีวิต ให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ที่เกิดราศีกุมนะครับ คนที่เกิดราศีกุม ดวงดาวที่ โคจร ตามจักรราศีส่งผลกระทบต่อดวงชะตาชีวิตของท่านสมาชิก ท่านผู้ชมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับ ดาวเจ้าเรือนของราศี กุม คือดาวราหูครับดาวราหู มาอยู่ในตำแหน่งของตนุกุดุมภสัจพันธุนะครับในเดือนของพันธุ ดาวเจ้าเรือนพันธุไปอยู่ในเรือนวินาศครับไปอยู่ในเรือนวินาศ ฉะนั้น ในช่วงนี้ครับ เรื่อง สภาวะ อาการ สุขภาพของท่านนะครับก็ถือว่า ปัญหาสุขภาพ ยังดีอยู่ครับ อุปสรรคไม่มีปัญหาครับเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าสุขภาพเรี่ยวแรงพละกำลังยังเดิน ยังดีอยู่ครับเรื่องของสุขภาพของท่านนะครับในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ครับ ส่วนเรื่องของการดุมพระ เรื่องของการเงินครับพบการดุมพระคือการเงิน ในช่วงนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนดาวการเงิน คือดาวพฤหัสบดีครับดาวพฤหัสมาอยู่ในตำแหน่งของ ราศีมังกรซึ่งเป็นราศีวินาศกับ ราศีกุมนะครับ ฉะนั้นช่วงเดือนกุมภา คนที่เกิดราศีกุมสภาวะเรื่องของการเงินการทองช่วงนี้ ไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยดีเรื่องของการเงินครับการเงินสภาพคล่องฝืดเคืองนะครับ ฝืดในที่นี้การที่จะต้องจับ จ่ายใช้สอยอะไรต่างๆสมาชิกท่านผู้ชมก็ควร ที่จะเซฟตนเองนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีนี้อยู่ในตำแหน่งของราศีมังกร1 ปีครับ เพิ่งผ่านเข้ามาอยู่ในราศีของ มังกร ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมานะครับเข้ามาสู่เดือนที่3ครับ เข้าสู่เดือนที่3ก็เหลืออีก11 เดือนครับเหลืออยู่9 เดือนนะครับ ถึงจะย้ายโคจรมา ในตำแหน่งนี้ครับดาวพฤหัสนะครับฉะนั้นสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีกุม ในช่วงจากนี้ไปควรเซฟตนเองด้วยครับการทำ อาชีพอะไรก็ตามครับ ได้ หลักทรัพย์หลักฐานการเงินการทองอย่าได้ประมาทชะล่าใจครับท่านจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนในภายหลังครับคิดการทำสิ่งใดครับ การเงินการทอง ถ้าเกิดว่าในช่วงดีครับขันฝืดเคือง เหมือนในสภาวะที่ เป็น สภาวะเศรษฐกิจ ประเทศเราที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ การประกอบอาชีพการงานก็ดีครับการเงินการทองก็ดีในช่วงนี้มันถือว่าสภาวะ ตั้งแต่ เรื่องของ โรคโควิด -19 เป็นต้นมาก็ทำให้ปัญหาฝืดเคืองกันทุกคนทุกท่านนะครับ ทุกทั่วหน้าฉะนั้น ท่านสมาชิกที่เกิดราศีกุมก็ถือว่าเป็นราศีที่หนักหน่อยครับ ที่หนักหน่อยเรื่องของการเงินครับนี่คือของเซฟตนเองด้วยนะครับ จะได้ไม่มีความเดือดร้อนในวันข้างหน้านะครับ มาดูภพต่อไปครับตนุกดุมภะสัจจพันธุปุตตะอริปัตตนิภพของปัตตนิ ภพของปัตตนิก็เช่นเดียวกันนะครับ ภพของปัตตนิเช่นเดียวกัน ดาวเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับ ภพปัตตนิคือดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์มาอยู่ในเรือนของ มังกรเช่นเดียวกันครับมาอยู่ในราศีของมังกรครับเป็นราศีวินาศกับ ราศีวินาศกับดาวเจ้าเรือน กับภพของกระดุมพระครับกับภพของกระดุมพระเป็นวินาศนะครับ เมื่อมาอยู่ในราศีวินาศในภพกระดุมพระ ฉะนั้น ในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ ชีวิตครอบครัวนะครับไม่ค่อยดีครับชีวิตครอบครัว ช่วงนี้อาจจะเกิดด้วยสภาวะ เรื่องของ การ ใช้จ่ายภายในครัวเรือนสภาพคล่องไม่เพียงพอครับไม่เพียงพอทำให้เกิดปัญหาสภาวะในครอบครัวเกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีกุมควรระวังด้วยนะครับควรระวังด้วยนะครับ เพราะว่าในวันที่1วันที่2กุมภาพันธ์ดาวจันทร์ขึ้นโคจรมา ทับลัคนาเกิดในวันที่1ก็จะโคจรย้าย มาอยู่ในราศีกันครับในช่วงเวลา7 นาฬิกานี้ย้ายออกมาแล้วครับในช่วง วันที่1ครับย้ายออกมาในราศีกันครับดาวจันทร์ไม่เล็งครับดาวจันทร์ไม่เล็งอยู่นะครับไม่ส่งผลกับดวงใจชีวิตท่านนะครับ แต่เรื่องของ ดาวภพปัตตนิเป็นวินาศฉะนั้นการทำการคิดจะลงทุนสิ่งใดก็ตามครับ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ควรระงับควรเซฟนะครับอย่าได้ลงทุน กันเต็มร้อยครับ คนที่มีหลักทรัพย์หลักฐานอยู่ ก็ถือว่าการเงินการทองมันร้อนร้อนน่าจะ อยากจะออกไปอยากจะจ่ายอยากจะใช้ครับเมื่อใช้แล้วเรียกกลับคืนยากนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ฉะนั้นชีวิตครอบครัวเหมือนกันครับชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ครองชีวิตความรักช่วงนี้ ค่อนข้างที่กระทบกระทั่งกันในเรื่องของคำพูดคำจานะครับมีปัญหากันนะครับต้องระวังนะครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีกุมครับ ดูภพต่อไปครับปัตตนิมรณะสุภกรรมะ ภพของกรรมะอาชีพหน้าที่การงานครับ ภพกรรมะหน้าที่การงาน หน้าที่การงานของท่านก็จะว่ายังทรงตัวดีอยู่นะครับ ยังทรงตัวดีอยู่ไม่มีอุปสรรคปัญหาอะไรเกี่ยวกับหน้าที่การงานครับประกอบการดำเนินเพราะว่าดาวเจ้าเรือนดาวกัมมะก็คือดาวอังคารอยู่ในเรือนของสหัชชะได้ตำแหน่งเป็นดาวเกษตรอยู่ถือว่าตำแหน่งที่การงานสูง รักษาระดับของตัวเองได้อยู่เลยครับส่วนเรื่องของภพต่อไปคือราภะครับ ดาวเจริญราภะโชคลาภนะครับโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นหรือไม่ครับดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนอยู่ใน ภพราศีมังกรเป็นวินาศกับลัคนาเกิดของท่านครับฉะนั้น เรื่องของโชคลาภลาภลอยในช่วงนี้ ไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือว่าโชคลาภลอย หวังในเรื่องของโชคลาภลอยช่วงนี้มันติดขัดครับไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าที่ควรครับ นะท่านตั้งความหวังไว้ว่าจะมีโชคเป็นลาภลอยฉะนั้น ในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ควรงดนะครับควรงดบ้างลดลงน้อยลงบ้างนะครับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไม่ค่อยสู้จะดีโชคลาภลอยที่จะมุ่งมั่น ที่จะได้ สิ่งข้าวของต่างๆจาก ความเสน่หาจาก ผู้หลักผู้ใหญ่จากคนที่คุ้นเคยกันในช่วงนี้ถือว่าน้อยครับน้อย เรื่องของโชคลาภมันฝืดครับฝืดฉะนั้นสมาชิก ท่านผู้ชมที่เกิดราศีกุมไม่ต้องตั้งความหวังไว้มากนะครับเรื่องของโชคลาภลอยนะครับนี่คือเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีกุมนะครับวิจารณ์ พื้นฐานดวงชะตาของท่านให้ได้ดูเป็นแนวทางครับ มาดูทักษาวันเกิด สำหรับท่านที่เกิดในแต่ละวันนะครับในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของคนที่เกิดราศีกุมภ์ครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์ครับอาทิตย์เป็นบริวารตกราศีวินาศกับลัคนาเกิดของท่านนะครับ ลัคนาเกิดราศีกุมภ์แต่ดาวอาทิตย์มาอยู่ในราศีมังกรฉะนั้น ลัคนาราศีบริวารเป็นวินาศช่วงนี้ครับมีการเจ็บใจใช้สอยเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเรื่องไม่เป็นเรื่องเข้ามาหานะครับเป็นหาเกิดขึ้นอุปสรรคพอสมควร นะครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิด ราศี ที่เกิดวันอาทิตย์ราศีกุมภ์นะครับบริวารเสียครับบริวารอายุสุขภาพ ในช่วงวันที่2วันที่3เป็นต้นไปสุขภาพก็มีปัญหาครับสุขภาพพละพลังในร่างกายไม่ดีครับ วันอายุเดชส่วนดาวเดชครับดาวเดชคือดาวอังคารตกโยกนาฏตำแหน่งสหจ้าดาวเดชเดินดีครับยกนี้คือว่าดาวเดชพลังยังเกื้อหนุนอยู่ครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสี ดาวพุธคือดาวสีครับดาวสีในที่นี้ดาวสีไม่ค่อยดีครับไม่ส่งเสริมนะครับดาวสีเป็นวินาศพุธเป็นวินาศเจรจาภาคีเป็นวินาศในช่วงนี้มีปัญหาขัดแย้ง มีปัญหาขัดแย้งนะครับมีปัญหาขัดแย้งในช่วงนี้ดาวสีประสบความสำเร็จอะไรยากครับ ในช่วงนี้ครับการคิดจะทำการสิ่งใดก็ตามในช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะเหนื่อยครับสำหรับสมาชิกท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ราศีกุมภ์ครับ วันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละ ดาวเสาร์เป็นดาวมูละเกณฑ์ค่อนข้างนะครับเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยเกณฑ์เดินทาง เกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์ย้ายที่อยู่ที่ไหนเกณฑ์เดินทางไกลมีครับในช่วงนี้ครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับย้าย หรือว่าเดินทางนะครับเดินทางไปพักแรมในนอกสถานที่หรือย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีมากที่สุดนะครับวันอายุเดชศรีมูลอุสาหะดาวอุสาหะพฤหัสเป็นดาว อุสาหะอยู่ในภพของวินาศครับดาวอุสาหะในภพของวินาศฉะนั้นเกณฑ์โยกย้ายย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานหรือเกณฑ์ค่อนข้างที่จะ ได้ หมดสัญญาว่าจ้างครับไม่เกี่ยวหมดสัญญาว่าจ้างอีกส่วนหนึ่งครับ หรือสำหรับท่านที่ทำงานประจำอยู่แล้วครับมีปัญหา เรื่องของความเป็นอยู่มีปัญหาเรื่องต่างๆเข้ามาวุ่นวายครับทำให้ท่านเกิดความเบื่อหน่าย อยากจะหนีอยากจะเปลี่ยนหน้าที่การงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาครับเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับในช่วงตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับสำหรับท่านสมาชิกที่เกิดวันอาทิตย์ครับย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ หรือย้ายที่อยู่ที่อาศัยเลยนะครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชศรีมุละอุตสาหมนตรี ส่วนดาวมนตรีครับดาวมนตรีก็ยังมี คนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลืออยู่นะครับดาวราหูเป็นดาวมนตรี บริวารวงศาคณาญาติเผ่าพันธุ์นะถือว่ายัง ให้ความอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือกับคุณท่านอยู่ตลอดนะครับในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ครับส่วนดาวกาลีกินีคือดาวศุกร์เป็นดาวกาลี ตกราศีวินาศไม่ส่งผลกับดวงชะตาชีวิตท่านนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันจันทร์ครับราศีกุมครับ คนที่เกิดวันจันทร์ราศีกุมจันทร์เป็นบริวารในช่วงวันที่1วันที่2วันที่3จันทร์บริวารมาอยู่ในตำแหน่งของภพมรณะครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองครับในช่วงนี้ครับ วันอายุในที่นี้คือสุขภาพก็ดีครับไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรครับวันอายุเดช ดาวเดชเสียครับเดชคือพุธพุธคือเดชเดชเสียในช่วงนี้ไม่ควรที่จะพูด กระทบกระทั่งก็เย้าแย่กับใครครับมีปัญหาครับพุธเสียครับเดชเสียพลังอำนาจเสียนะครับถูกตำหนิติติงสุข นินทานะครับต้องระวังนะครับวันอายุเดช สีส่วนดาวสีก็เสียครับไม่ประสบความสำเร็จนะครับในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ครับทำการสิ่งใดก็ตามดาวสีเสียสีเสียนี้ ดาวสีเสียไม่ส่งเสริมดวงชะตาชีวิตท่านช่วงนี้อาจจะเหนื่อยกับดวงชะตาชีวิตท่านนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับวันอายุเดชสีมูละดาวพฤหัสคือดาวมูละเกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์เดินทางนะครับ เกณฑ์เดินทางโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือเกณฑ์เดินทางไกลมีครับในช่วงนี้ครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดีอยู่ครับไม่มีการงานไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรครับอุตสาหะมนตรีดาวศุกร์เป็นดาวมนตรีมนตรี ตกราศีวินาศครับศุกร์เป็นราศีวินาศลัคนาเกิดครับฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยด้วยความที่ การขอความช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนจากใครก็ตามครับช่วงนี้ครับเหนื่อยครับ เหนื่อยนะกับดวงชะตาชีวิตท่านพอสมควรครับในช่วงนี้ ขาดที่พึ่งไร้ที่พึ่งต้องพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่านะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับส่วนดาวอาทิตย์เป็นดาวกาลกินีตกวินาศไม่ส่งผลกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ ท่านที่เกิดในวันต่อไปครับคือวันอังคารครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันอังคารราศีกุมครับ อังคารเป็นบริวารตกเรือนสหชะช่วงนี้ครับอังคารเดินดีครับบริวารเพื่อนฝูงหรือว่ามีความราบรื่นดีครับปองดองสามัคคีกันดีครับช่วงนี้ไม่มีปัญหาเลยครับวันอายุสุขภาพครับ พุธคือสุขภาพสุขภาพตกราศีวินาศครับไม่ดีครับในช่วงนี้ครับเจ็บไข้ ได้ป่วยครับเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพ พลังในร่างกายไม่สู้จะดีครับในช่วงนี้ครับต้องระวังปัญหานะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันอังคารครับวันอายุเดช ดาวเดชดาวสีครับทั้งเดชทั้งสีเสียครับเดชเสาคือเดชสีคือพฤหัสบดีครับทั้งเดชทั้งสีนี่ตกราศีวินาศครับพลังอำนาจไม่ดีครับ ดาวสีเสียนะครับมีแต่เรื่องวุ่นวายพอสมควรนะครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับฉะนั้นทั้งเดชทั้งสีเสียในการที่จะทำอะไรให้มันสำเร็จมันยากครับตรงนี้ครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารราศีกุมนะครับวันอายุเดชสีมูละเกณฑ์ดาวมูละเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยการเปลี่ยนแปลงไม่มีครับในตรงนี้ครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงาน ดาวอุตสาหะคือดาวหน้าที่การงานเป็นดาววินาศครับช่วงนี้เกิดความเบื่อหน่ายเกิดความท้อแท้เกิดความ ไม่ขยันหมั่นเพียรในการประกอบอาชีพในการที่จะต้องดำเนินชีวิตในการประกอบอาชีพการงานช่วงนี้ครับเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้ครับถือว่าดวงชะตาของท่านมีปัญหาอยู่นะครับวันอายุเดชศรีมุละอุตสาหะ วันอายุเดชศรีมุละอุตสาหะมนตรีดาวมนตรีอาทิตย์เป็นมนตรีตกราศีวินาศเช่นเดียวครับ อาทิตย์เป็นมนตรีถือว่าขาดที่พึ่งนะครับขาดที่พึ่งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ต้องพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่านะครับนี่คือท่านที่เกิด วันอังคารครับในช่วงนี้ครับส่วน ดาวจันทร์เป็นดาวกาลกินีตกอยู่ในมรณะครับในช่วงนี้ไม่ส่งผลกับดวงชะตาของท่านนะครับในช่วงนี้ครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดพุธกลางวันครับ พุธเป็นบริวารครับพุธเป็นบริวารบริวารตกราศีวินาศกับลัคนาเกิดนะครับราศีวินาศกับลัคนาเกิดคือราศีมังกรครับ เป็นวินาศกับลัคนาเกิดบริวารเสียครับในช่วงนี้บริวารเสียมีปัญหานะครับ ดาวบริวารเสียครับ บริวารนะครับตกราศีวินาศไม่สู้เยอะครับเสียเงินเสียของเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองครับช่วงนี้ครับวันอายุ สุขภาพก็มีปัญหาครับสุขภาพของตัวของท่านเองด้วยนะครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางวันครับสุขภาพก็ดีครับมีปัญหาครับ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อร่างกายนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับวันอายุเดช ส่วนดาวเดชก็เสียครับในช่วงนี้ครับดาวเดชเสียพลังอำนาจในดวงชะตาของท่านไม่สู้จะดีครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสี ดาวราหูคือดาวสียังสียังดีเดินดีนะครับดาวสีนำดาวสีไม่เสียก็ยัง มี สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตอยู่บ้างนะครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวศุกร์คือดาวมูละตกราศีวินาศกับลัคนาเกิดเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลง หน้าที่การงานมีมากกว่านะครับช่วงนี้ครับวันอายุ เดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานคือดาวอาทิตย์ อาทิตย์คือหน้าที่การงานตกวินาศครับในช่วงนี้ครับเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานครับต้องรับ ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับเปลี่ยนหน้าที่หรือว่า โยกย้ายเดินทางไปใน ไปเดียวกับหน้าที่การงานมากกว่านะครับช่วงนี้ครับวันอายุเดชศรีมุละ อุตสาหะมนตรีในช่วงนี้ดาวจันทร์เสียครับจันทร์ก็เสียตกในวันที่2วันที่3กุมภาพันธ์จันทร์เสียจันทร์ตกมรณะฉะนั้นขาดที่พึ่งไร้ที่พึ่งครับ ส่วนดาวอังคารเป็นดาวกาลกินีตกเรือนสหัสชะครับเพื่อนเป็นกาลีช่วงนี้ครับมีปัญหารุมเร้าพอสมควรนะครับ เพราะว่าดวงชะตาช่วงท่านในช่วงนี้นะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับทั้งอายุก็ดี ทั้งเดชก็ดีนะครับทั้งเดชอายุเดชสุขภาพเสียมีปัญหาครับส่วนเพื่อนกาลีในที่นี้ถูกตำหนิติติงกระทบกระทั่งคำพูดคำจากันมากกว่านะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์สำหรับท่านที่เกิด วันพุธกลางวันนะครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันเสาร์ครับเสาร์เป็นบริวารบริวารก็ดีครับบริวารตกราศีวินาศครับเสาร์เป็นดาวเกษตรจริงครับอยู่ในราศีมังกรตกราศีวินาศเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองครับใช้จ่ายเงินทองนะครับช่วงนี้ครับวันอายุ สุขภาพมีปัญหาครับเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของท่านในช่วงนี้ครับอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอเท่าที่ควรนะครับมีความตึงเครียดมีความ พักผ่อนไม่เพียงพอในที่ที่อาจจะมีปัญหาความเครียดรุมเร้าเกิดขึ้นนะครับในการดำเนินชีวิตในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ต้องระวังด้วยนะครับสมาชิกที่เกิดวันเสาร์ครับวันอายุเดชดาวเดชเดินดีครับไม่มีปัญหาครับส่วนดาวสี คือดาวสีครับวันอายุเดชสีนะครับดาวสีคือดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นดาวสีดาวสีอยู่ในตำแหน่งของนะครับดาวสีอยู่ในตำแหน่งของราศีวินาศครับดาวสีอยู่ในตำแหน่งของราศีวินาศ ช่วงนี้ การเงินการทองสภาพคล่องไม่ดีครับดาวสีเสียครับการเรื่องของการเงินไม่ดีครับการทำอะไรก็ตามให้มีความสำเร็จยากครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวอาทิตย์เป็นดาวมูละตกราศีวินาศเช่นเดียวครับเกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์เดินทางเกณฑ์เปลี่ยนแปลงตนเองนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะในที่การงานดาวจันทร์ณวันที่2วันที่3ตกมรณะช่วงนี้เกิดความเบื่อหน่ายเกี่ยวกับหน้าที่การงานมากกว่าครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีดาวมนตรีครับดาวอังคารเป็นดาวมนตรีตกเรือนสัญญา ยังมีเพื่อนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่นะครับถือว่ายังดีครับในดาวมนตรียังดีครับส่วนดาวกาลกินี ดาวพุธเป็นดาวกาลีตกราศีวินาศเช่นเดียวกันไม่ส่งผลกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับถือว่าในช่วงนี้มีปัญหาสุขภาพกันนะครับ มีปัญหาสุขภาพของท่านเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนะครับการหวังผลอะไรก็ตามมีปัญหาเรื่องของการเงินการทองมากกว่านะครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพฤหัสบดีครับพฤหัสเป็น บริวารครับบริวารในที่ตกราศีวินาศครับตกราศีวินาศบริวารเสียอาจจะมีการซ่อมแซมบำรุงเครื่องจักรเครื่องกลเครื่องยนต์นะครับเครื่องไม้เครื่องมือที่ท่านได้ใช้ ในกิจวัตรทุกวันไม่จะเป็นเรื่องของรถก็ดีครับมีปัญหาซ่อมแซมนะครับในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ครับวันอายุสุขภาพเดินดีครับสุขภาพดีไม่มีปัญหาครับเดชส่วนสุขคือเดช สุขคือเดชตกราศีวินาศช่วงนี้ครับดาวเดชเสียอยู่นะครับเดชเสียอยู่ไม่ควรที่จะเจรจาวาทีไม่ควรที่จะพูดหยอกล้อกับใครครับมีปัญหานะครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีเช่นเดียวครับ ดาวสีอาทิตย์คือสีเสียครับสีในที่นี้ตกราศีวินาศสีไม่เดินดีก็มีการเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองครับวันอายุเดชสีมูละเกณฑ์ ดาวอาจันทร์เป็นดาวมูละเกณฑ์เดินทางใกล้ๆมีครับเกณฑ์เดินทางออกจากบ้านในช่วงนี้มีครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงาน ตำแหน่งที่การงานเดินดีอยู่ครับไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรครับส่วนดาวพุธเป็นดาวมนตรีอุตสาหะมนตรีดาวมนตรีในช่วงนี้ ต้องพึ่งพาอาศัยตัวเองมากกว่าครับในช่วงนี้ครับดาวมนตรีเสีย ดาวมนตรีเสียฉะนั้นต้องเป็นที่พึ่งของตัวเองมากกว่าครับคอนขาวความช่วยเหลือจากใครก็ตามช่วงนี้มันเหนื่อยครับ มันเหนื่อยนะครับการใช้ให้คน รอบข้างคนนั้นคนนี้ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ให้ท่านถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับต้องพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่านะครับส่วนดาวเสาร์เป็นดาวกาลกินีตกราศีวินาศไม่ส่งผลกับดวงชะตาชีวิตท่านนะครับสำหรับท่านที่เกิดใน วันพฤหัสบดีนะครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางคืนครับ พุธกลางคืนเป็นบริวารอยู่ในตำแหน่งของลาภพพันธุ วงศาคณาญาติครับบริวารวงศาคณาญาติถือว่าปองดองสามัคคีกันดีครับในช่วงนี้ครับวันอายุ สุขภาพครับ สุขเสียสุขภาพมีเรื่องปัญหาสุขภาพของท่านนะครับสมาชิกที่เกิดวันพุธกลางคืนครับมีปัญหาสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับวันอายุเดชดาวเดชก็เสียครับ เดชคืออาทิตย์อาทิตย์คือเดชพลังอำนาจการหวังผลตำแหน่งที่การงานไม่ดีครับช่วงนี้ครับถูกตำหนิติติงมากกว่านะครับ วันอายุเดชสีส่วนดาวสีจันทร์ก็เสียครับจันทร์เสียณวันที่2วันที่3ครับหลังจากวันที่2ที่3ที่4ที่5ไปแล้วก็จะ ส่งผลในทางที่ดีขึ้นนะครับดาวจันทร์ครับวันอายุเดชสีมูละเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่การงานไม่มีครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะดาวอุตสาหะ ดาวอุตสาหะคือดาวพุธคือดาวอุตสาหะตกราศีวินาศนะครับตกราศีวินาศในช่วงนี้ อุตสาหะวิริยะไม่สู้จะดีครับการดำเนินการประกอบอาชีพหน้าที่การงานของท่านนะครับสภาวะต่างๆที่มัน มีปัญหากับท่านในช่วงนี้ครับความอุตสาหะไม่เต็มที่ครับประกอบอาชีพงานถ้าอยู่ในตำแหน่งของพนักงานราชการก็อุตสาหะเสียครับอุตสาหะเสียไม่ตรงต่อหน้าที่นะครับถ้าอยู่ในตำแหน่งของงานบริษัทก็มีปัญหาครับมีปัญหากับ การประกอบอาชีพการงานไม่เต็มที่ไม่เต็มร้อยนะครับสำหรับท่านที่เกิด ในวันพุธกลางคืนวันอายุเดชศรีหระอุตสาหะหน้าที่ ความอุตสาหะวิริยะมันน้อยครับในช่วงนี้ต้องขยันหมั่นเพียรปฏิบัติหน้าที่ตนเองให้ดีครับจะได้มีปัญหาครับ อุตสาหะมนตรี ส่วนดาวเสาร์คือดาวมนตรีครับขาดคนอุปถัมภ์ความจนช่วยเหลือเกื้อกูลครับดาวมนตรีเสียครับ มนตรีเสียต้องพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่านะครับส่วนดาวพฤหัสเป็นดาวกาลกินีไม่ส่งผลกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับท่านที่เกิดใน วันพุธกลางคืนนะครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันศุกร์ครับศุกร์เป็นบริวารตกราศีวินาศกับลัคนาเกิดครับเกณฑ์การเงินการทองทรัพย์ การเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองครับช่วงนี้ครับเดือนกุมภาพันธ์ไม่สู้จะดีครับใช้จ่ายเงินทองมากครับ ต้องระวังด้วยนะครับการใช้จ่ายครับสมาชิกที่เกิดในวันศุกร์ครับ วันอายุครับอายุเสียครับอายุเสียในที่นี้คือสุขภาพไม่ดีครับ ดาวอายุคือสุขภาพไม่ดีโจกตาสีวินาศครับเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับต้องระวังครับวันอายุเดชดาวเดชก็เสียครับณวันที่2วันที่3นี่เดชเสียเดชในที่นี้จะมีปัญหาเรื่องความเชื่อถือของคนมากกว่าการทำงานธุรกิจ การงานธุรกิจส่วนตัวครับงานต้อนรับงานประชาสัมพันธ์อะไรก็ตามครับดาวเดชเสียสิทธิ์เดชเสียในที่การความเชื่อถือในเจรจาพาทีในคำพูดคำจาไม่มีครับในช่วงนี้เดชเสียครับวันอายุเดช สีส่วนดาวสีในที่นี้ดาวอังคารคือดาวสีตกเรือนสัชะเป็นเพื่อนเป็นที่พึ่งที่พาอาศัยได้ครับตรงนี้ครับวันอายุเดชสี มูละนะครับอุตสาหะ ทั้งมูละทั้งอุตสาหะทั้งมนตรีครับดาวมูละดาวอุตสาหะเสียครับในช่วงนี้เกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานหรือเกณฑ์ที่จะ ต้อง เปลี่ยนหน้าที่การงานหรือว่าเกิด มีปัญหากระทบกระทั่งดำเนินเรื่องต่างๆมาก่อนครับอาจจะมีปัญหาถึงการกับโยกย้ายลาตนเองจากในหน่วยงานที่การงานหรือเกณฑ์เปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานของท่านเองครับวันอายุ เด็ดสีหุ่นละอุตสาหะนะครับดาวอุตสาหะมันเสียครับอุตสาหะมนตรี พฤหัสตีดาวมนตรีดาวมนตรีตกราศีวินาศเช่นเดียวครับมีปัญหาครับขาดคน ช่วยเหลือนะครับขาดคนอุปถัมภ์นะครับช่วงนี้ครับการขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามครับ ถือว่าเหนื่อยครับเหนื่อยพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับส่วนดาวกาลกินี ดาวราหูคือดาวกาลีอยู่ในดาวกาลีตกตำแหน่งของเดือนพันธุมีปัญหาขัดแย้งกับวงศาคณาญาติกับญาติพี่น้องตัวท่านเองนะครับต้องระวังนะครับสมาชิกที่เกิด ในวันศุกร์ครับก็ต้องมีปัญหาความขัดแย้งไม่สู้จะดีเท่าที่ควรนะครับนี่เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีกุมนะครับราศีกุมทั้ง8วันที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทาง ให้เป็นทัศนะความรู้เรื่องดวงชะตาชีวิตประจำราศีเกิดในเดือนกุมภาพันธ์ให้สมาชิกจะได้ไม่มีความประมาทนะครับท่านใดที่ดำเนินชีวิตของท่านในทางที่ดีนะครับในทางที่ถูกก็ชีวิตก็จะมีความเจริญราบรื่นนะครับถ้าท่านใดดำเนินชีวิตของท่านในทางที่ ไม่ถูกต้องนะครับในทางที่ผิดนะครับจะทำให้ชีวิตมีแต่ความหายนะความตกต่ำลงไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านนี้เป็นแนวทางหนึ่งครับความเชื่อตามหลักโหราศาสตร์ไทยที่มีมา ในอดีตเลยครับจนถึงปัจจุบันยังเป็นเข็มทิศอีกทางหนึ่งครับที่แนวทางให้กับท่านให้พบแสงสว่างจะได้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทในการประกอบอาชีพหน้าที่การงานชีวิตของความครอบครัวก็ดีครับชีวิตของประกอบอาชีพหน้าที่การงานโชคลาภหรือว่าการเงินการทองในช่วงนี้ดีหรือไม่ช่วงที่ไม่ดีการที่คนเราจะจับจ่ายใช้สอยสิ่งต่างๆครับก็ควร save ตนเองนะครับสิ่งที่ไม่จำเป็นก็ควร save ตนเองจะไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อน ในวันข้างหน้าครับ ขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตที่ผมได้วิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นทัศนะความรู้ ในดวงของดวงชะตาชีวิตประจำราศีเกิดในแต่ละเดือนก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกใน ราศีต่อๆไปครับในเดือนต่อๆไปครับให้สมาชิกทุกท่านทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงครับประกอบอาชีพการงานให้ดีความสำเร็จความราบรื่นความสุขความสมหวัง การเงินการทองสภาพคล่องเงินทองไหลมาเทมามีโชคมีลาภตลอดปี 2564 ทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ